กาติตมโวจะบาสิตังอภินันตุ ติภะคะวะโต โรมกายโทปนาโมนามิมัตตัง ปาริโป
พาทุกท่านนะครับมาดูพิธีพุทธาภิเษก
วิปา
พระศิวลีแล้วก็
ติ
สมเด็จองค์ปฐมจักรพรรดิทรงเครื่องนะครับ เรามาดูพิธีพุทธาภิเษกนะ กำลังทำพิธีพุทธาภิเษกอยู่นี้ครับ ตามไปดูกันครับ
ภะคะวะตุสัพพะทานาภาติยาวิหรติเทนะวันภะคะวะนิโกภะ ภะคะวะโตปัจจโสโสภะคะวะเนนะตโว ยาเมตายภิกขเวเจ เตวิตายภาวิตายปะริกตายยานิกตายวัตุกตเมเมกานัสสุขาสุปฏิสุขาปฏิโภชตินาปะปะกาสุปิญญามาสติมโนสาราติโย โหติเทวตา วิสาวาสาทังวังกมตันติยติมุขวันโนเวปัสโนกังปะโกโมติเมตายภิกขเวเจโตวิมุตติยายยานิกตายวาตุกตายอนุติตายสุสมาราตายอิตังสามานิกันนันติ จบพระพุทธาภิเษกคาถาเพียงเท่านี้ต่อไป นามราเมเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลานาติเมสรณังอัญญาตามโม สรณังวราเมเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลานาติเมสรณังอัญญาสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลายังกิจิเวทาอิตวามุลัง
เป็นพิธีดับเทียนชัยนะ
สวายังรัตนังปณิตังนโนสมาบันติตถาคเตนะอิตัมมิโพธิรัตนังปณิตังเอเตนะสัญเยนะสวัสดิ โอตุกยาวิราคามมตังปฏิตายตาจกาสังกยมุนีสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาติเกจิตังวิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะเสโตปริวานัยสุติสมาธิมา ตริกายมาสมาธิมาเตนะสมโนเวจติตังวิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยโกกระอาตสตามสาดาจาตาริตาวกาเอเตสุตินานิมหาปรานิปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ
มีตัวเลขเอฟ ซี ครับมีตัวเลขนะครับ
นะสุวัติโหตุเย
เลขอะไรเนาะยึกยักยักเนี่ยสามตัวนะ
สุปโย ตามนัสสาตาเนนะเนกามิโลโกยมัสสาสนาปิเตมาติปตามตาวิกายตาตาพุทธานิปุติโมจมานาอิตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเกนังปุราณานวานาติสัมภวามิราณติตายติเกภวะสมิงเตเกนะปิ
จุดนะ มีหกจุดเลขอะไรเนาะเนี่ย
อวิโรนิจานาเนปันติเตรายตายัมปฏิโปอิตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอ
นี่วิธีรับเทียนชัยนะครับ
เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสัพพโรกวินิมุตโตสัพพสันตาภวัติโตสัพพเวรมติกันโต
เอาใบโพสองใบประกบกันนะครับ
ยะถาเนโป จาเนโป เทวะตโตเววะตวะวิจโยโห ชยาตุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสมนวิโภคะเรอภิเสเกสกานังอากังสมังคลังสุปปาตาสุติตาสุขโนสุโม โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินากายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปทาเตม
ได้เข้าถวาย นายาทา นะและเครื่องเบิกเนตรนะพระ แล้วก็แล้วก็รวมทั้งในส่วนของเจ้าภาพด้วยนะครับ ที่เป็นประธานสร้างพระนะครับ
คันตามิสัพพโส
พิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก็เสร็จ จบลงนะครับ ก็เหลือแต่ถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระ เถรานุเถระนะครับ
คุณเอพจนานะครับไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะ แล้วก็คุณ ขมพัฒน์นะครับ
ดารามาเยอะนะครับ เอพจนานะครับ เดี๋ยวรู้ก่อนว่า
แล้วก็คุณมีรายชื่อเมื่อสักครู่ที่ได้แจ้งไป แต่คุณสรายุทธเรียนเชิญครับผม
สาธุ ครับ สาธุสาธุ
ลำดับนี้พระเดชพระคุณพระราชวิมลโมลีผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นประธานเปิด เนตร นะ พระพุทธรูป นะญาติโยมยกมือประนมเพื่อที่จะได้อนุโมทนาสาธุในพิธีพุทธาภิเษกเบิกเนตร หลังจากทำพิธีเปิดเนตรตรงนี้เสร็จแล้วขอกราบอาราธนานิมนต์พระครูศรีสุนทรสรุเกต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจ้าคณะอำเภอลำดวนเป็นประธานเบิกเนตร ท้าวเวสสุวรรณโนตรีมูรติ ที่ สูงเจ็ดเมตร นะซึ่งเป็นประธานองค์ใหญ่ในการประกอบพิธีบวงสรวง ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณด้วยความเคารพ ท้าวเวสสุวรรณโนตรีมูรติแล้วไม้เพื่อที่จะพิมพ์กรอบภาพนะ ญาติโยมที่อยู่ตรงนั้นนะคณะกรรมการได้ส่งไม้ให้เจ้าภาพด้วย เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณ โนตรีมูรตินะสูงเจ็ดเมตรสามสิบเซน นะสูงเพราะว่าในจังหวัดสุรินทร์นี้ถือว่าสูงที่สุด นะ
สัพเพพุทธ พุทธัง ดามิสัพพันโสสัพเพพุทธังปรปันตาปัน กานันจยังวรังอรหันตานันตเตเทนะรากังพันธามิสัพพันโส
อยาก
สาธุ สาธุ สาธุจะปักกสะนะโมพุทธายะ นะเงินมีมานะชาลตินะเงินไหลมานะชาลิติเงินไหลนองไม่มนุษย์ไหลนองไม่ขาดสายมีเงินกอชองใช้ไม่ขาดกระเป๋า มีกิจการค้าการขายเจริญก้าวหน้าก้าวไกลอาราธนาพระพุทธ อาราธนาพระธรรมอาราธนาพระสงฆ์ท้าวเวสสุวรรณโนตรีมูรติพระพุทธรูปปางเปิดโลก อำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านประสบความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่านเทอญ นิมนต์สวดพุทธาภิเษก และเจริญพรเจ้าภาพได้ก็ถวาย ที่ได้รับพระราชนานิมนต์นำโปรดพุทธาภิเษกเจริญพรเจ้าภาพได้เตรียมตัวเข้าถวาย
สาธุสาธุให้คลิปนี้ขอให้รวยรวยนะครับ เฮงเฮงปังปัง สาธุสาธุ
วัตถุมงคล นะ ที่ ได้เข้าร่วมพุทธาภิเษกเป็นของที่ระลึกให้กับเจ้าภาพ